เคาะแล้วประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสี่หกห้า งวดที่สี่ งวดนี้ไม่มีการชดเชยเป็นเพราะอะไรไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสี่หกห้า งวดที่สี่ หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน แต่ไม่เกิน สิบสอง เดือน สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลัง โดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ สองบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ก็คือ ไม่มีการชดเชยนะคะ เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สูงกว่าราคาเป้าหมายนั่นเองค่ะ หลายๆคนสอบถามมางวดที่สี่ กี้นำข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบแล้วนะ ว่างวดที่สี่ไม่มีการชดเชย เอาละค่ะ คลิปนี้กีฬาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย